จังหวัด สำหรับจังหวัด ห้าพัน อำเภอ สามพัน ช่วยหาข้อมูลและสกัดหน่อย ชั่วสิ้นดี ผมก็ ส่งกลับไปว่า ช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์มาหน่อย จะได้คุยรายละเอียด เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์กลับมาผมก็โทรคุย ปรากฏว่า เขาก็ เป็นสมาชิก อบต. เขาบอกว่าอบต.เขาเนี่ย มีการโอนเงินมา แปดหมื่น บาท เข้าบัญชี แต่ขณะเดียวกันบอกว่า หลังจากที่โอนเงินเข้าแล้วกรุณาส่งคืนจังหวัด ด้วยเงินสด ห้าพัน อำเภอ สามพัน เดี๋ยวตามไปดูครับ ไอ้นี่บ้าสิ้นดี ก็โครงการนี้มันชัดๆเลยโครงการ เทิดพระเกียรติ องค์พระประมุขซึ่งเป็นที่รักของพวกเรา แล้วมันยังกล้าทำ
จังหวัดไหนนะจังหวัด
คิดดูแล้วกัน
ไม่บอก
สมควรเป็นคนไทยต่อไปว่าไอ้ มนุษย์บ้าพวกนี้
จังหวัดไหนอะ
นี่ก็คือชัยภูมิ
อ๋อ
แต่จริงเท็จเดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับ ผมก็ยังคุยๆเนี่ยครับคนชัยภูมิที่มาเนี่ย ผมก็บอกว่าเอ๊ะตกลงมันทำไมไปอยู่ที่จังหวัดนี้เยอะจังว่าคนแบบนี้ มันต้องทำ สำรวจแล้วว่าตกลงคนดีกับคนเลวที่ไหนมันมากกันเนี่ย